หลังจากผ่าตัดกระดูกสันหลัง ควรจะทานสารสกัดตัวไหนดี วันนี้มีคำตอบนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือเบต้ากลูแคน เพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบ ในการที่เราเพิ่งผ่าตัดมาเนาะมันจะเกิดการอักเสบอะค่ะ เวลามีการอักเสบเนี่ยมันก็จะเกิดการติดเชื้อได้เนาะซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาช่วยลดการอักเสบ แล้วเขาช่วยลดการติดเชื้อ แล้วเขาทำให้แผลแห้งเร็วทำให้มีการกระตุ้นสเต็มเซลล์ รวมถึงมีการสร้างเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดอย่างตรงระบบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกที่อยากให้ทานก็คือตัวเบต้ากลูแคน อีกตัวหนึ่งก็คือตัว NRF2 เนื่องจากคนที่ผ่าตัด กระดูกสันหลังเนี่ยก็จะต้องมีการเย็บเนาะ และมันจะมีการรั้งของแผลหรือว่ามีพังผืดเกิดขึ้น ซึ่งพังผืดเนี่ยมันจะไปขัดขวางทางเดินของท่อเลือดและหลอดเลือดค่ะ เวลาที่ท่อเลือดและหลอดเลือดเนี่ย มันไหลเวียนไม่ดีเนาะมันไม่โฟลว์มันก็จะเกิดการอักเสบ โดยเฉพาะคนที่ผ่าตัดเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามทีนะ คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยคือมีการอักเสบของเซลล์อยู่แล้วนะคะ แล้วเวลาเราผ่าตัดมันก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีการอักเสบ เพราะเลือดที่มันไหลไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนการจราจรติดขัดเนาะ ตัว NRF2 อะค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของการ flow การไหลที่ดีของเลือด เขาไป activate ในส่วนของยีนที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนที่ดีของเลือด ในช่วยของการลดการที่จะอักเสบ ลดอนุมูลอิสระเนาะ เวลาร่างกายเกิดการเสียสมดุลแบบนี้เขาก็จะไปช่วยลดการอักเสบ ซึ่งอันเนี้ย2ตัวที่ถ้ามีโอกาสทานได้จะเป็นผลดีในระยะยาวอย่างมากเลยนะคะ จริงๆแล้วคนที่ไม่ได้ผ่าตัดกระดูกเนาะ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดกระดูกก็ได้นะคะ แต่คนที่ผ่าตัดไปแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ ให้โครงสร้างของร่างกายของเราก็คือกระดูกของเราเนาะกระดูกเนี่ย มีโครงสร้างที่มันตรงได้ ซึ่งการที่จะทำให้ตรง นอกจากการยืดตัว การทำกายภาพ การยืดเหยียดแล้ว การ activate ยีนเนี่ยค่ะ มีงานวิจัยสามารถที่จะช่วยกระตุ้นในส่วนของกระดูกนะคะ ในส่วนของไขกระดูกพวกนี้ ในส่วนของการฟื้นฟูกระดูก ได้นะคะ การ activate ด้วย NRF2 NRF1 อันนี้ใช้ร่วมก็จะส่งผลดีในระยะยาวนะ ซึ่งอย่างตัวนี้เองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกคอและหลัง และไม่ได้ใช้การผ่าตัดแต่ว่าใช้การ activate ยีน ปัจจุบันเนี้ย กระดูกของเนี้ยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระดูกของเราเนี่ยสามารถที่จะคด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 แบบเนี้ยสามารถที่จะสมดุลได้นะคะ จากการที่เรายืดเหยียดแล้วก็ร่วมกับการ activate ยีนสำหรับใครที่สนใจสารสกัด ที่ร้านเนสัตตะนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่เนได้แจ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ